มาดู ในส่วนของทีมวอลลุ่มนอกสภากันบ้างนะคะที่มีคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมก็พูดถึงภาพรวมนะคะของการอภิปรายของฝ่ายค้านโดยบอกว่าเป็นการอภิปรายที่จืดชืดไม่ได้สมราคาคุยนะคะใช้วาทกรรมโจมตีเพื่อจ้องล้มนายกรัฐมนตรีหวังแค่เอาใจนายใหญ่เท่านั้นค่ะ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ก็แถลงนะคะบอกว่าจากการติดตามของทีมวอลลุ่มนอกสภาในการอภิปรายของฝ่ายค้านตลอดวันแรกเนี่ยเห็นว่าภาพรวมนั้นเป็นการอภิปรายที่จืดชืดไม่เหมือนกับราคาคุยใช้วาทกรรมโจมตีเพื่อจ้องล้มนายกรัฐมนตรีและก็เอาใจนายใหญ่เท่านั้นทั้งนี้ได้เห็นได้ตั้งแต่อภิปรายเปิดหัวของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาที่เหมือนเป็นผู้นำขายหัวเราะพูดนามสกุลของนายกรัฐมนตรีก็ผิดพลาดถึงสองครั้งแสดงให้เห็นถึงความไม่ตั้งใจแต่อย่างใดค่ะ สำหรับฝ่ายค้านคนอื่นนะคะก็ยกตัวอย่างมาอย่างคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่มีการพูดพาดพิงถึงคนนอกก็อาจจะนำไปสู่การแจ้งความร้องทุกข์ได้นะคะขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านของพรรค ก็มีการพูดเรื่องที่ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ และยังเล่นเกมนอกสภาด้วยแต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองมีการยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยกรณีที่นางสาวอรุณีกาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยที่มีการระบุคำพูดด้อยค่าวัคซีนซิโนแวคนะคะโดยบอกว่าเราไปเอาขยะของเขามาเป็นสมบัติของเราซึ่งตอนนี้เนี่ยก็รอกกต.พิจารณาอยู่ค่ะ